สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แห่เป็นห่วง หม่ำ จ๊กมก หลังเสี่ยงเป็นมะเร็งตับ อยากเห็นหลานแต่งงาน ทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงกันอย่างมากเมื่อก่อนหน้านี้ ทางด้านตลกดังอย่างหม่ำ จ๊กมก ออกมายอมรับว่ากำลังป่วยหนัก พบว่ามีไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็งตับ ล่าสุดหม่ำได้เปิดใจว่า จริงๆ มันเป็นพันธุกรรมอยู่แล้ว บ้านเราเป็นทุกคน คือพร้อมที่จะเป็นมะเร็งนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนกินเหล้ากินเบียร์เป็นมะเร็งตับไม่ใช่นะ คนพักผ่อนน้อยก็เป็นมะเร็งตับได้นะ พักผ่อนน้อยจะมาอันดับหนึ่งกว่า แต่ถ้ากินแอลกอฮอล์ด้วยพักผ่อนน้อยด้วยไปกันใหญ่เลย อาการตอนนี้มันยังไม่มีอะไร มันก็แค่ไวรัสบี ไวรัสบีก็คือว่ารอจะเป็นมะเร็งระยะแรก ก็พักผ่อนให้เยอะ งดแอลกอฮอล์ พักผ่อน 8-9 ชั่วโมงขึ้นไป แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้หยุด แต่ก็ลดลง บางทีคิดว่าเราจะอยู่ถึง 20 ปี เราจะเห็นงานแต่งหลานเราเปล่า บางทีคิดว่าเราต้องอยู่ให้ได้ ถ้า 20 ปีแล้วหลานคนโตอายุ 28 ไม่แต่งงาน เราก็คงต้องตายก่อนแล้วแหละ เราก็อยากเห็นหลานแต่งงาน อยากจูงหลานหาเจ้าบ่าว ก็คุยกับหลานทุกวัน
2 วันที่แล้ว เจอกัน เขาเอาการ์ดอวยพรล่วงหน้าวันเกิดมาให้ เพราะเราไม่อยู่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ